ขอแค่เชื่อในความรักขอแค่เชื่อในตัวฉันขอ
ข้าสัญญาข้าเสร็จธุระที่โลกมนุษย์เมื่อไหร่ข้าจะรีบกลับไป พวกเจ้าไม่ต้องตามข้ามา นี่ถ้าพวกเจ้ายังดื้อดึงยังจะตามข้ามา ข้าจะไม่กลับไปหาพวกเจ้าจริงๆด้วยข้าพูดจริงๆนะ เฮ้ย แรงหึงของสตรีนี่มันช่างมีพลังเหลือเกิน เล่นเอาซะข้าเหนื่อยเลย เฮ้ย ไออาคาศูนย์ไอจิตตาศูนย์มานี่เดี๋ยวนี้
ขอรับนายท่าน
ข้าจะปิดผนึกประตูระหว่างพิภพอสูรกับโลกมนุษย์เอาไว้ไม่ให้เปิดขึ้นอีก แต่ยังไงข้าก็ยังไม่ไว้ใจ พวกเจ้าสองคนคอยผลัดเวรกันดูไว้ด้วย เฮ้ย นี่เกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้าเนี่ย
โอ๊ย ไอ้อสูรสันขวานทำข้าเจ็บตัวตลอดเลยอะ
โห ไอ้อสูรหนึ่งอ่าง ก็เพราะแกข้าเลยพอเจ็บตัวไปด้วยเนี่ย
เหรอแน่เหรอฮะ
ผมแกแหละ
ไม่อะ
พอสักที
ขอโทษครับนายท่าน ที่ถ้ากับผมไม่ทำตามแผนของไอ้อึ่งอ่างเนี่ยป่านเนี่ยกับผมได้ตัวรัศมิชโลธรมาประเคนให้นายท่านแล้วขอรับ
โอ้นี่ข้าล้มแค่ครั้งเดียวแหละแกหาเรื่องข้าเหรอวะฮะ
ก็เอออยู่วะ
จะหยุดได้หรือยัง นี่ข้าอารมณ์เสียกลับมานะ ถ้าพวกเจ้ายังไม่หยุด ข้าพูดได้คำเดียว พวกเจ้าโดนหนักแน่ๆ
ว่าแต่นายท่านอารมณ์เสียกลับมาเนี่ย เป็นเพราะว่าเรื่องมหาเทวสุรสงครามหรือว่าเหล่าสนมตามหึงหวงเหรอขอรับ
ก็ทั้งสองเรื่องนั่นแหละ เฮ้ย
อืมแต่แซม แกดูแลหนูชิโร่ยังไงอะถึงปล่อยให้สิริสุดามาทำร้ายจนเนี่ยดูสิหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
โอ้แม่ครับตอนนี้งานผมล้นมือเลยนะครับจะให้ผมคอยตามเคลียร์เรื่องที่พวกสิบแปดมงกุฎทำไว้เนี่ย ผมคงไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกครับ
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่
แต่แซมนี่ แค่ให้ดูแลหนูชิโร่แค่เนี้ยยังทำไม่ได้เลยแล้วต่อไปเนี่ยแม่จะไว้ใจให้แกดูแลหลานแม่ได้ยังไงฮะ หลาน
เออเออคุณคุณคุณป้าคะคือเรื่องของของ
เออใช่สิครับแม่ครับคือ ผมขอโทษนะครับ ขอโทษนะจ๊ะชิโร่จ๋า ต่อไปผมสัญญานะว่าผมจะไม่ปล่อยให้คุณคลาดสายตาอีกแล้วก็จะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายคุณได้อีกโอ้ยไหนดูซิเจ็บตรงไหนบ้างเนี่ยฮะ
กวาง เป็นอะไรของคุณเนี่ย
นี่อยู่เฉยๆสิจ๊ะโอ้ยนี่ดูนี่เนี่ยแก้มก็ช้ำ ปากก็เจ็บโอ้ย แม่ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวพาแฟนผมไปทำแผลก่อนนะส่วนเรื่องคุณสีเนี่ยผมมาเคลียร์ให้วันหลังนะครับ
หืมพอโดนแม่ด่าเขาหน่อยก็รีบอ้อนแฟนชนะแกนี่กระล่อนไม่ใช่เล่นเลย
นี่ ฉันไม่เอาเลิกยุ่งกับฉันแล้ว
นี่ ไม่ได้นะจ๊ะ แม่เขาตั้งความหวังไว้อยากจะอุ้มหลานเลยนะ โอ้ย
นี่แน่
โอ้ยเอาเอา
บอกว่าให้ดูแลไม่ใช่ให้แตะอ่างแบบนี้ นี่หนูชิโร่เขาเป็นผู้หญิงนะต้องให้เกียรติเขาหน่อยสิ
ครับ
อืม อ่าเอาละแม่ไม่อยู่เป็นกอขอคอก็ได้เดี๋ยวได้เวลาสวดมนต์ก่อนนอนแล้ว ตามสบายนะจ๊ะ
เออคุณป้าคะ
เอ่อจะบอกว่าราตรีสวัสดิ์นะครับ
อืม
นี่ ฉันเจ็บนะไม่หยิกฉันทำไมเนี่ย
หุบปากเลยเธอมีเรื่องต้องเคลียร์กับฉัน
แต่ฉันไม่มีอะไรจะเคลียร์กับคุณ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยชิโร่โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
สงสัยตาแซมจะโดนหนูชิโร่เล่นงานซะแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ปล่อยหนุ่มๆสาวๆเขาดีกว่า เดี๋ยวตีกันเดี๋ยวรักกัน สุดท้ายก็หัวปีท้ายปี เป็นอย่างนี้ทุกที เห็นมาเยอะแล้ว
ชิโร่ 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 ชิโร่
ฉันไม่มีอะไรจะเคลียร์กับคุณอย่ามายุ่งกับฉัน
เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ ถ้าฉันเปิดอ่ะคุณก็จะหาเรื่องให้ฉันเข้าคุกอีก
โอเค ฉันสัญญาถ้าเธอเปิดประตูให้ฉันฉันจะไม่จับเธอขังคุกอีก
ฉันไม่เชื่อในคำพูดของคุณหรอกนะคุณอ่ะชอบทำผิดศีลตายไปนะต้องได้ตกนรกแน่ๆ
อย่ายั่วให้ฉันโมโหนะไม่งั้นเธอจะเสียใจ
ฉันไม่กลัวคำขู่ของคุณหรอก
แต่เราว่าเจ้าควรจะกลัวนะชิโร่ ประตูแค่นั้นนะกันผู้กองสการไว้ไม่ได้หรอก
อุ้มสม เจ้าอย่าดีแต่พูดถ้าไม่ใช่เพราะเราเชื่อในแผนการรักหลอกๆของเจ้าเราก็คงไม่ต้องมาวุ่นวายจนเกือบโดนอสูรจับโดนคุณสีเล่นงานแล้วก็โดนผู้กองลวนลามอีก
อย่ามาโทษเราอย่างเดียวสิเจ้าเองต่างหากที่หาเรื่องไปที่นั่นเองอะนะชิโร่นะ เจ้ามาล่ามเราไว้แบบนี้ทั้งวันไม่ได้หรอกเราช่วยเจ้าแต่ผู้กองได้นะชิโร่
ไม่ เราคนเดียวรับมือผู้กองได้สบายอยู่แล้ว
ก็ได้ งั้นเราจะคอยดู
ฉันทำคีย์การ์ดสำรองห้องเธอเอาไว้ เธอหนีฉันไม่รอดแน่
ผู้กอง
ชิโร่แย่แล้วชิโร่แย่แล้
พ่อข้าสั่งให้ข้านำทัพอสูรไปรบกับพวกเทวดา แต่ข้าไม่เห็นด้วย กี่โกดปีมาแล้วที่พวกอสูรรบกับเทวดาและเอาชนะพวกมันไม่ได้
ไม่เคยเลยสักครั้งเลยเหรอครับ
ก็ใช่น่ะสิ ข้าก็เลยเสนอแผนการที่ดีกว่าส่งข้าออกไปในสนามรบ ข้าจะจับตัวรัศมิชโลธร ไปกักขังไว้ที่พิภพอสูร ในฐานะนางสนมของข้า เพื่อเป็นการหยามหน้าพวกเทวดา และใช้ต่อรองเทพบิดาของนาง เพื่อให้ยอมแพ้อสูรในสงคราม
เป็นแผนการที่ภาษามนุษย์เรียกว่า สุดยอดของแผนชั่วเลยขอรับนายท่าน
ไอ้จิตตาสูร
เออ อีกแล้วอีกแล้วโอ้ย โดนอีกแล้ว
บ้าแกเนี่ยนะ มันน่าจะจับมาเลาะเขี้ยวซะให้หมด แกบังอาจมากนะ ที่เอาเจ้าชายอาสูรอย่างนายท่านเนี่ย ไปเปรียบเทียบกับพวกมนุษย์
ขอโทษขอรับนายท่าน กับผมอะเพียงแต่ชื่นชมแผนการของนายท่านจริงๆขอรับ ท่านเจ้าอสูรน่ะ ควรจะต้องเห็นด้วยกับแผนการนี้นะขอรับ
ข้าก็หวังให้ท่านพ่อ แต่ท่านพ่อกลับหาว่าข้าไร้ซึ่งศักดิ์ศรีของอสูรเทพ ท่านพ่อต้องการจะให้ข้ารบกับพวกเทวดาให้ชนะในสงคราม จึงให้ข้าเลิกยุ่งกับรัศมิชโลธร
แล้วเหล่านางสนมทั้งสามของนายท่านล่ะขอรับ ทำไมถึงทำให้นายท่านหัวเสียขนาดนี้
พวกนางดันไปรู้มาว่าข้าจะจับนางฟ้ากลับไปเป็นสนมเพิ่มอะสิ
พวกนางก็เลยแผลงฤทธิ์เป็นนางอสูร ฟ้อนเล็บใส่นายท่านเหรอขอรับ
ความหึงหวงของพวกนางไม่สามารถทำให้ข้ารู้สึกอะไรได้หรอก ในเมื่อตอนนี้ท่านพ่อมัวแต่เตรียมการเรื่องสงคราม ข้าก็จะใช้โอกาสนี้ จับตัวรัศมิชโลธรกลับไปที่พิภพอสูร แล้วท่านพ่อจะต้องขอบคุณข้าภายหลัง เมื่อข้าทำให้อสูรเอาชนะเทวดาได้เป็นครั้งแรก
แต่ นายท่านขอรับ แล้วเราจะจับตัวรัศมิชโลธรได้อย่างไรขอรับในเมื่อรัศมิชโลธรเนี่ยยังมีแก้ววิเศษคุ้มครองกายอยู่
ข้ามีแผนการที่จะจับตัวรัศมิชโลธร โดยที่แก้ววิเศษก็ไม่สามารถช่วยอะไรเรา
ท่านมีแผนการอะไรเหรอขอรับนายท่าน
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรมนางฟ้าของแม่จากแดนสวง ผู้โชคดีจะได้รับการติดต่อกลับจากทางสถานีค่ะ
อยากรู้ เธอคิดเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันไหม มองเธอมองทางนี้
พวกเขาเป็นอสูรค่ะคุณป้า อสูร
เฮ้ยแกตัดสายติด